ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามกันนะครับ หลังจากมี sms ยืนยันมานะครับ ว่าตอนนี้เราได้รับสิทธิ์แล้วนะ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ เป็นต้นไปเนาะนะครับ ซึ่งเงินคนละครึ่งที่ได้เฟสสามเนี่ยนะครับ ทุกคนจะได้อยู่ที่ สามพัน บาทนะ แต่ว่าเขาก็จะแบ่งเป็นสองงวดนะ งวดละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากเราได้ sms มาแล้วเนี่ยนะครับ เงินจะเข้าวันที่หนึ่ง ทีนี้เวลาเงินเข้าแล้วเนี่ยเราจะยังใช้ไม่ได้นะ จนกว่าเราจะเติมเงินเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละครึ่งเนาะ คนละครึ่งคือรัฐจ่ายให้ครึ่งนึง แล้วเราต้องเติมเงินเข้าไปครึ่งนึงนะครับ เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับ ทีนี้เติมเงินยังไงครับ กดคำว่าเติมเงินครับเนี่ยตรงสีเขียวด้านบนตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ เติมเงินก็เหมือนกับเราเติมเงินโทรศัพท์นี่แหละครับ แต่ว่าเงินเนี่ยมันจะเข้า G Wallet แทน พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้ท่านเลือก มันจะมีแอปธนาคารเห็นไหม ว่าเราจะเติมผ่านธนาคารไหนนะครับ อันนี้ผมจะเลือกกรุงไทยเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเลือกกรุงไทยเสร็จมันจะมีคำว่าพร้อมเพย์หรือแอปกรุงไทยเน็กเนี่ยนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นพร้อมเพย์เนี่ยมันจะขึ้น คิว อาร์ code ให้สแกนนะครับ ก็ให้เครื่องที่จะเติมเนี่ยเขาสแกน คิว อาร์ code หรือถ้าในเครื่องเรามีแอปธนาคารอยู่แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็เลือกแอปธนาคารครับ จากนั้นมันจะขึ้นรหัสเนี่ยรหัสตรงนี้นะครับ กดคัดลอกรหัสเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปแอปธนาคารครับทีนี้ อ่า ตอนนี้เราจะไปแอปธนาคารเนาะ พอมาแอปธนาคารปุ๊บนะครับ ก็ให้กดคำว่าเติมเงินนะครับ เติมเงินนะครับ ก็จะเหมือนเติมเงินโทรศัพท์เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่า พอเข้ามาถ้าเรามีสแกนลายนิ้วมือก็กดสแกนครับ จากนั้นก็เลือกเติมเงิน G Wallet เนี่ยครับเห็นไหมนะครับ ซึ่งแอปกรุงไทยก็จะมีเติม G Wallet ก็วางรหัส G Wallet ตรงนี้ลงไปที่เราคัดลอกมานะครับ วางตรงวางลงตรงนี้ จากนั้นก็ใส่จำนวนเงินครับ คือวันหนึ่งเนี่ยเขาให้ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมรัฐให้มา เราก็เติมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะกลายเป็นสามร้อยครับในวันนั้น อ่า เราเติมทุกวันก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมครั้งเดียวนะครับ ก็กดเติมเข้าไป โอเค จากนั้นก็ใส่รหัสยืนยันครับ อ่า ใส่รหัสยืนยันให้เรียบร้อย จากนั้นเงินนะครับ ก็จะถูกเติมเข้าไปที่แอปเป๋าตัง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่แอปเป๋าตังครับตอนนี้ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองกดย้อนกลับนะครับ นี่ขึ้นศูนย์อยู่ใช่ไหมเนี่ยเปลี่ยนละใช่ไหมเป็นร้อยห้าสิบแล้วนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้คนละครึ่งนะครับ เราก็จำเป็นต้องเติมเงินเข้าแบบนี้นะครับ เพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะ โอเคครับ ก็มาฝากกันก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้คนละครึ่ง หรืออาจจะดูเป็นแนวทางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ